สวัสดีครับวันนี้เรามาดูการ กินอาหารของน้องคำคูณและแสนคูณนะครับ น้องเขาจะชอบกิน ใบนะครับส่วนแสนคูณจะชอบกิน ต้นนะครับ หน้าตาก็จะเยิ้มๆหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งตื่นนะ มาใกล้ยังไงเนี่ย มาใกล้มากเลยนะครับ <laughs> เห็นกล้องไม่ได้นะครับวัยรุ่นของเรา นะครับ อะไร ถอยไปเลย ถอยถอยถอย เห็นน้องไหมน่ะ ยิ้มยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยโบสูงยิ้ม ยิ้มเร็ว ดูทำหน้าดูทำหน้านะ ดูทำหน้า ดูเขาทำหน้านะ บนสูงยิ้ม ยิ้มยังไง ทำหน้ากวนๆนะครับ <laughs> น้ำยังไม่ได้อาบนะครับวันนี้ ก็ยืนกินหญ้าแบบชิลๆนะครับ โอ้ยน้ำคืออะไร มีกล้วยไหม กล้วย เราจะเอากล้วยมาให้น้องแสนคูณกับ คำคูณ คำคูณเขากินอะไร คำคูณจะชอบกิน กินลำต้นเล็กๆนะครับ ดูขยับดูขยับ อ๋อวันนี้ไม่มีนมให้กินนะ กินนมกินได้เฉพาะตอนเย็นนะครับ วันนี้เงียบๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีแขกหรือเปล่านะครับ กินหญ้าเมื่อวานผมก็ไปตัดหญ้ามานะครับนี่ อันนี้ก็ตอนที่เราไปตัดมาก็กองเบ้อเร่อเลยนะครับไปตัดอยู่เมือง แถวๆใกล้ใกล้ใกล้จะถึงสุรินทร์นะครับ ก็จะ ไปตัดมาไกลมากนะครับ มากินนี่โอ้โห กินแบบนี้ อันนี้เป็นอาหารหลักนะครับส่วนอาหารเสริมก็จะเป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นผลไม้ต่างๆนะครับ น้องก็จะกินโยกโยก ยกโยกกินนะครับ มาแล้ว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  คุณ <laughs> สะบัดเขาจะสะบัดเอาดินออกครับ หน้าตาแบบนี้เขามีความสุขนะครับไม่ใช่ง่วงนอนนะครับเขามีความสุข เขาจะเยิ้มๆชิวๆนะครับ ดูหน้าตามีความสุขมาก โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่อง บ้านของน้องแสนคูณกันนะครับว่า มี FC ที่ support เข้ามานะครับ ช่วยเสาช่วยอะไรนะ ก็ FC บางท่านก็สงสัยนะครับว่าเราจะได้ทำให้น้องแสนคูณหรือเปล่านะครับ ก็เราก็ รอวันอยู่นะครับ ช่วงประมาณอีกประมาณสัก1เดือนนะครับก่อนจะออกพรรษานะครับเราก็จะไป ซื้อเสานะครับซื้อเสาซื้อเหล็กมานะครับแล้วก็ หาช่างมารื้อโรงตรงนี้ครับโรงเก่า หาช่างมารื้อโรงเก่าออกนะครับพอออกพรรษา ปุ๊บเราก็จะ คือถ้าออกพรรษาเสร็จเราก็จะ ตั้งเสานะครับตั้งเสาขึ้นแล้วก็เริ่มดำเนินการทำนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ทำนะครับ คือถ้าเรา รื้อตรงนี้ออกปุ๊บแล้วซื้อเสามาตั้งเลยอ่ะมันก็ต้องรอแบบว่าคือต้องรอ วันขึ้น เสาขึ้นอะไรอีกนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาจะ ซีเรียสกับวันมากนะครับเรื่องการตั้งเสา ถ้าเป็นกลางพรรษานี่ไม่ได้เลยนะครับ ต้องออกพรรษาก่อนนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะไม่ทำนะครับ FC บางท่านก็ทักแชทมาถามเนาะ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีวันนั้นวันดีด้วยแหละที่วันที่ตัดพิธีตัดงานนะครับ ของพลายทองใบนะครับวันนั้นก็วันดีวันเดียวด้วยนะครับผมก็ทำอะไรไม่ทันนะครับก็ต้องไปช่วยงาน ทองใบด้วยนะครับ ก็จะประมาณเดือนนี้ก็ประมาณวันที่ 14-15 ก็จะไปเลือกเสานะครับไปดูเสา ก็ต้องหาช่างอีกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ น้องแสนคูณได้อยู่บ้านใหม่แน่นอน แต่งบประมาณก็ยังไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ อัปเดตให้เรื่อยๆ โอ้โหเล่นดินควันขึ้นเลย แย่งน้องกินหมด เดี๋ยวเราต้องแยกกันอยู่แล้วครับ คือจะให้แสนคูณอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ ตอนที่เรารื้อโรงตรงนี้ออกนะครับ เราจะเอาแสนคูณไปไว้ตรงนั้นนะครับ นี่ตรงรถไถจอดนะครับ ก็จะมีสแลม ทำร่มให้น้องแสนคูณ อยู่สำรองก่อนนะครับ ให้อยู่สำรองจนกว่าจะเสร็จนะครับ ถ้าฝนตกก็จะเอาน้องไปไว้ที่นู้นนะครับ เป็นโรง ช้าง โรงฝึกช้างน้อยนะครับ อยู่ตรงข้างหลังนู่นครับ แถวๆบ้านน้องแก้วตานะครับ ก็จะ เอาน้องไปไว้ที่นั่นก่อน ถ้าฝนตกนะครับ กว่าโรงจะเสร็จ โรงก็จะมีเสา6ต้นนะครับ เสา6ต้น แล้วก็มีเสาเล็ก2ก็จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยู่กันหลายเชือกเนาะ อันนี้จะมีแสนคูณ แล้วก็คำพูน แล้วก็มี วันเพ็ญด้วยนะครับ ถ้าพื้นที่ว่างก็จะให้ทันใจมาอยู่ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ทักมาถามนะครับ ผมก็ จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาพูดเรื่อง บ้านแสนคูณนี่แหละครับ FC เขาสงสัยกันนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแสนคูณด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ